หนึ่งสองสาม อ่ะเร็วแล้ว
ดีใจได้หยุดโควิด โรงเรียนปิดได้เล่นฟรีไฟร์ตอนเช้าได้นอนตื่นสาย ตอนเช้าได้นอนตื่นสาย สอนอะไรให้ไม่ใจยายใจ สอนอะไรอะไรใจไว้ยังไง
อะไรนนท์
นี่อ่ะ มันเปิดเพลงให้ดู
อหย่างกิจการงานในแม่ทำให้
มาจับหนึ่งสองสามมา
เอาไหมอ่ะร้องตามมันดิ อยู่นิ่งๆอย่าโยกดิมันเวียนหัว อ่ะเร็ว ร้องตามมันนะ
ใจได้เล่นเฟซบุ๊ก
เอายัง
โรงเรียนหยุดให้แม่ทำให้
<laughs> ไหนมันร้องยัง
ยัง
ดนตรีเยอะจังเลย ร้องดังๆนะ
ร้องดังๆเลย
ใจได้หยุดโควิด โรงเรียนปิดได้เล่นฟรีไฟร์ไปงานได้นอนตื่นสาย ได้นอนตื่นสาย ไม่ไว้ใจกูสอนอะไรสบายใจสบายใจ เล่นติ๊กต็อกแล้วโกหกว่าเรียนออนไลน์ใบงานให้แม่ทำให้ ให้แม่ทำให้ครูสอนครูไปไม่ต้องทำเองแอนส่งครูไปไม่ต้องทำเอง
หยุดห้าวัน
แค่กหลายจบยัง
ยัง
หยุดห้าวันดีใจได้ลงเฟซบุ๊ก เพิ่นน่ะ เพิ่นน่ะดีใจหลายลูกน้องเพิ่นพุ่น ต่อย ต่อย
แล้วพับ
เออนนท์น่ะตีให้ใครหัวแตก
จะพับเดี๋ยวตีปมนักเลง เห็นน้องเพลงแล้วถ่ายคลิปน้องเพลงเต้นหยองหยองใจในติ๊กต็อกเต้นหยองหยอง
เต้นเหยงเหยง
ตอก เห็นลงในติ๊กต็อก
เต้นยังเหยงเต้นยังไง
เจ้าของเต้นหยองหยอง
เรียนนี่ งานก็เปลืองเอามาทำดูแล้ว ตก ไปภาคเขาค่อยสอบตก ไม่สัก ไม่คู่เอามาจะปวดเลยก็ได้ใช้สักครู่
<laughs> นนท์ชอบไหมเพลงเนี้ย <laughs>
เศร้าร้องอยู่ตัว